สวัสดีค่ะทุกคน จากที่ทุกคนน่าจะรู้กันนะคะว่าครับเนี่ยเป็นคนที่มาถ่ายคลิปกับเราบ่อยที่สุดถูกไหมคะ
เย
คือ้ทุกคลิปไม่ว่าจะเป็นกับแก๊งหัวหิน หรือว่ากับแก๊ง แก๊งเรียกว่าแก๊งอะไรคะแก๊งโรงเรียนใหม่อ่ะก็จะมีครับอยู่ด้วยตลอด และเราก็พาทุกคนไปดูห้องเด็กจิ๋วแล้ว แต่มีอยู่คนเดียวที่ยังไม่ได้ดูนั่นก็คือเด็กชายครับ
ไปอยู่ไหนมา
เขามาถ่ายคลิปกับเราทุกอาทิตย์ แต่ว่าไม่เคยขึ้นไปดูห้องเด็กจิ๋วเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะพาไปอยู่ไหนมา
อวกาศ
เล่นเกมอยู่
ไม่ใช่อยู่อวกาศอยู่
พาไปดาดฟ้าขออย่างเดียวอย่ากระโดดตึกนะ โอเคไป
ไปกันลุยเดี๋ยวเราจะพาค่ะไปขึ้นลิฟต์นะคะ
ฮะมีลิฟต์ด้วยเหรอ
ไม่รู้จริงปะเนี่ย
ลูกจำได้ละคือปกติเราพาเพื่อนไปครับบอกเล่นเกมเล่นเกมไม่สนใจใช่ไหม
ใช่ครับจะบอกไม่ไปไม่ไป
นี่ใครไม่รู้เลยบ้านเรามีลิฟต์อ่ะ เดี๋ยวเชื่อ
จริงปะเนี่ย
จริงปุ๊เนี่ย
เฮ้ย
เกินปุยมุ้ย
เฮ้ยเกินปุยมุ้ย
คือปุยมุ้ยอีกแล้วเหรอในมีม
ยานดาวใส่รองเท้าเถอะคือเหลือเชื่อมากว่าบอกว่าครับเนี่ยเหมือนจะมาบ่อยที่สุดจนจะเบื่อขี้หน้ากันแล้วนะคะแต่ว่า
ยังไม่ได้
ก็ยังแบบว่าจนเบื่อแล้วอ่ะ
ตอนนี้นัชชาไปรอข้างบนแล้วไป
อ่ะไปกัน
ซื้อครับยังไม่เปลี่ยนจากครับยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อจากที่ใส่คลิปตอนนั้นเลย
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
นี่อยู่ไม่รู้จริงเหรอว่าเรามีลิฟต์อ่ะ
รู้เขาแกล้ง
ใครขึ้นลิฟต์ยัง
ไม่เลย
ไม่เคย
เพราะว่าเขาไม่เคยขึ้นไปข้างบนไงคะเคยแต่ไปบ้านอาม่าซึ่งไปห้องอาม่าแล้วเขาก็ใช้ที่บันได
อ้าว
อ่ะมาถึงชั้น 5แล้ว
มา
ตรงนี้เป็นไงคะ
อยากกระโดดไปด้านน้ำ
อยากกระโดดไปเล่นน้ำโอ้โห นัชชาพี่ครับคิดถึงอ๋อหายไปไหน
ฮะ ไม่ได้คิดถึง
โอ้โหกอด
พี่ครับคิดถึง
อยากไปไง
ถ้าหนูโตมาแล้วหนูขอเข้าไปอยู่ห้องนั้นด้วยได้ไหม
ได้
อ่ะพี่ครับห้องนี้คือห้องนอนเด็กจิ๋วเป็นไง
เล็กมาก
เล็กมาก
นี่ห้องเขา
ห้องเขาใครคะ
อันนี้ห้องนอนเขาเองเป็นไง
ห้องนอนครับใหญ่กว่านี้อีกใหญ่เท่าเลย
ห้องนอนจริงอยู่นี่ครับบอกว่าเล็กมาก
ตรงเล็กไหม ยังเล็กอยู่อีกเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ ขอรู้หน่อยว่าที่เราซื้อจากตรงไหนยังไม่ได้รู้เลยตอนเนี้ย
สนใจ
แสงตรงนี้
สนใจห้องฉันหน่อยค่ะ
สนใจอะไรแปลกมาก
มานี่
เดี๋ยวเขาถามอะไรเมื่อกี้เขาถามอะไรนะ
ซื้อแสงตรงนี้จากไหน
ซื้อแสงมาจากไหนเกี่ยวบอกเขาหน่อย
ไม่รู้ค่ะ
ก็ให้ช่างมาติด
ให้ช่างมาเทสด้วย
เปลี่ยนสีได้ นี่ walk in closet เป็นไง นี่ตู้เสื้อ
เลิศมากเลย
เลิศมากเลย พี่ครับบอกว่าเล็กพี่ครับบอกว่าเล็ก
ดูคือว่าครับมันไม่ควรเป็นกองนะ
ฮะ
เดี๋ยวมีคนขโมยนี่ มีคนขโมยแล้วก็วิ่งหนีไปเลย
เฮ้ยนี่ห้องน้ำถอดรองเท้าด้วยถอดรองเท้าห้องน้ำ
อ่างน้ำด้วยเหรอ
เมื่อวานหนูเลิกเรียนมาคุมงาน
มีอ่างน้ำด้วยเหรอพาไปดูสิจิพา
อาดูดา
นี่เป็นกระจกแบบว่าคนข้างนอกมองเข้ามาไม่เห็นแต่เรามองเห็นเขาเอง
นี่ไงเขาสามารถเห็นเราได้จากตรงนั้น
ชาติจะจับกระจกนะ
ไม่ใช่กระจกมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรคะซีทรูเหรอคะ
วันเววันเว
วันเว
ฮัลโหล
เขาไม่เห็นเราแต่ว่า
ว่าเห็นเขาอยู่ดูดิเขากำลังกระโดดอยู่เนี่ย
ฮัลโหล ฮัลโหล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 ค่ะฮัลโหลค่ะ
เนี่ยดูเห็นบ้าง เนี่ยเด็กซุปเปอร์แมนเนี่ยซุปเปอร์แมนไปแล้ว
เออครับ
นี่คือไงสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
จริงจังกับห้องหน่อย
สไปเดอร์แมนกำลังโดดมาอยู่
ตกลงยังเล็กอยู่ไหมยังเล็กอยู่ไหม
ฮะ
ยังเล็กอยู่ไหม
ห้องน้ำครับเล็กมากเล็กเท่าอันนี้เลยใช่ไหม
มั้ง
ลุงอู
จ๋า
สไปเดอร์แมนบินมาอยู่
นี่ห้องน้ำของไอคนเดียวไม่แบ่งใครของยูต้องแบ่งแม่ด้วย
โอ้ย
ไม่แบ่งค่ะ
พี่พีไม่รักหนูอ่ะ
เอาแบ่งนัชชาก็ได้แบ่งนัชชา
แบ่งหนูคนเดียว
แล้วจะไว้ลงมาแช่อ่างกับพี่พิมพ์เอามา
ลุงอู ลุงอูรู้ไหม ถ้าตรงเนี้ยมี Wi-Fi เน็ตที่ดีมากๆแล้วก็
มี
สไปเดอร์แมนบินมาอยู่
จะมีไออะไรนะเรียกว่าอะไรนะเก้าอี้สำหรับหลังเกมให้นั่งตรงนั้นแล้วก็จะมีคอมดีๆอยู่ตรงนั้น
เก้าอี้เกมเมอร์อยู่ในห้องน้ำเนี่ยนะ
แล้วก็จะมีแอร์อยู่ตรงนี้
ลุงอูจ๋า
อะไรจ๊ะ
สไปเดอร์แมนกำลังต่อสู้มาอยู่
แอร์อยู่ตรงนี้แล้วก็
สไปเดอร์แมนมา
แอร์
อาหาร
ในห้องน้ำเนี่ยนะ
ใช่
เออ
อยู่ได้เป็น1 ล้านชั่วโมงเลยไม่เบื่อเลย
อ่ะปะพอละพอ
แต่ถ้าเกิดว่าอีอยากแบบว่าล้างฉี่ก็กดตรงนี้ตรงนี้คือหยุดอันนี้คือกดชักโครก
จะมีระบบของมันนะ
โอ้
กดแล้วมันก็ทำให้เลยอีไม่ต้องไป
แล้วเผื่อล้างหน้าตัวไหนคะ
ล้างหน้าก็
แล้วก็กดอันนี้
กดตรงนี้แล้วก็
กดตรงนี้ ไม่ต้องกดอันนี้
แล้วไม่ใช่ เฮ้ยห้องหนูไม่มีอ่างล้างหน้าเหรออ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น ลืมถ้าอ่างล้างหน้า
หน้าคน
อุ้ยใจเต้นเลยนึกว่าน้องพิมจะมาล้างตรงนี้
หุ้ยก๊อกทำไมก๊อกหนูเป็นอย่างนี้คะ
สีทองไงสีทอง
อ๋อ
แล้วสีตรงไหนอะ
อันนี้มัน
มันจะเป็นทองแบบว่าทองแบบ
สีเงิน
ทองปลอม
ทองแบบเข้มๆอ่ะเออ
ทองปลอม
ทองปลอมสิใครจะเอาทองจริงเหรอ
โอ้ถ้าทองจริงเขาคงป้วนไปแล้วอะ
คุณหมูมาดูนี่
ดูอะไรอ่ะนัชชาดูเอ้ยเต้นใหญ่เลยด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะ
นัชชาชอบไหมห้องพี่พิมพ์
ย่าหนูจะทำท่าอะไรให้ดูไปต่อไป
ท่าอะไรคะ อ่าฮะอะไรนะ
จะทำท่าอะไรให้ดูต่อไป
ท่าอะไรคะ <laughs> ท่าอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ท่าติ
นี่ตรงนัชชาเคยมาห้องพี่พิมพ์มาก่อนไหมหรือไม่เคยมาเหมือนกัน
ไม่เคยมา10 เดือน
เขาไม่เคยมาแบบเสร็จห้องนี้นะเขาเคยมาแต่ยังไม่เคยเสร็จดี
ใช่
ครับครับก็
นี่ไฟเปลี่ยนสีได้เลยนะ แบบเป็นสีรุ้งเลย
แดง เขียวส้มน้ำเงิน
เฮ้ย เราไม่มีสั่งการด้วยเสียงแล้วคะแบบว่าแบบ
สั่งด้วยโทรศัพท์ค่ะ
นี่ดูนะ ปิดไฟ
สีแดงสีส้มสีเขียวสีเหลืองสีด
เหม็น
ดูได้ยัง
ำสีชมพูโอ้ยไม่เห็น ลุงกูดาช่วยด้วย
ปิดไฟ
ปิดไฟ
อะไรอะทำไมไม่หยุด
เปิดไฟ เอ๊
ปิดไฟ เปิดไฟ
สีส้ม
เห็นไหม
สีส้ม
ไม่ใช่อัตโนมืออัตโนมือนะคะไม่ใช่
ครับเนื้อมือ
สีส้ม สีส้ม
อะไรพี่สา หัวชน
โอ้ยจะคือ
เขาไว้เด็กขึ้น
เตี้ย
ไม่ใช่พี่สาหนูก็ต้องก้มเหมือนกันมันเตี้ยมาก
แล้วมัน แล้วอยู่นอนข้างบนนี่เหรอ
ไม่นอนตรงนี้แต่มันไปฟูกมา
ขาวด้วยใช่ป่ะ
ไม่เป็นไร
ยา
แล้วนี่คือ
ยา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 
อ๋อรู้แล้วเราเปิดไฟแล้วเหมือนมันหลอกเหมือนมันลึกขึ้นไปใช่ไหม
ใช
เหมือนมัน่เป็นอากาศ
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วคือไม่นะคะมันเตี้ยมากเลย
ครับรู้ตอนนั้นใช่ปะครับเบื่อแล้วก็
แล้วชาเขาต้องไปเติมสวยก่อนแล้วจะทำเติมสวยเขาต้องไปเติมสวยก่อน
เบื่อ แล้วโอ้เขาไปชนนะ
แล้วจะต้องไปเติมสวยก่อน
อยู่ลูกปิดประตูไอเก๋ไหมนี่ตรงนี้เป็นอย่างนี้แบบตรงนี้เป็นอย่างนี้เนี่ยเป็นไง
ไม่เก๋เลย
อะไรอ่ะ
โอเค
เก๋ไหม แต่ว่าเสียดายอยากให้มันเป็นสีม่วงแต่มันไม่มีนะคะ เฮ้ยใครเปิดทิ้งไว้เนี่ยร้อน
สอง หนึ่ง
ยาครับ
สอง
น่ากลัวมากครับ ยิงบ้าๆบอๆอยู่ยา พาไปชมสวนไหมสวน
ลูกผู้ชายทำด้วย
ปะ ไปชมสวนไหมปะ
นั่นน่ะถ้าหนูเริ่มเกมมาเนี้ยมาแค่ปิ้งเต้นเพลงตรงนี้
อ่านเต้นสิคะ
อ่ะร้องเพลงด้วยสิคะ1 2 3 and action
พี่
บอกเอ๊ะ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 
ร้องเพลงอะไรคะเต้นเพลงอะไรคะ
บอกเอ๊ะ
เราเพลงที่เปิดเมื่อคืนน่ะ
เพลงไหนพูดชื่อมาเลย
บอกเอ๊ะ
เพลงลาวเหรอพี่ไม่รู้จักพี่ร้องไม่เป็น
เธอไหมโอน้อง
ไม่ใช่เพลงเบาเพลงลาวที่เขาโทนต้มอ่ะ
ฮะ
ถั่วต้ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้สาวลาวถือต้มสักอย่างอ่ะ
ไม่ใช่เบาเวียงจัน
แล้วไงนะ
อ๋อบ่าวเวียงจันทร์ถือต้ม
ถือ แต่นะ
บ่าวเวียงจันทร์ถือต้มร้องไม่เป็นนะมันพูดร้องไงคะ
บ่าวเวียงจันถือต้มแต่น้องกายังบ่หัวน้องสิเฮ็ดจังใด
ไม่เข้าใจ
<laughs>
อ๋อ ก็คือเขาบอกว่าบ่าวเวียงจันทร์ถูกต้มแต่เราก็เอ้ยแต่น้องก็ยังไม่รู้ว่าน้องจะทำอะไรใช่ไหม
เออใช่
ป้าขึ้นกัน
นี่ครับตัวสูงเกินไปปะเนี่ย
เดี๋ยว
นี่ครับตัวสูงใช่ปะเนี่ยลุงอู
ใช่ใช่เห็นป่ะนัชชาไม่ชนเลย
ชน
ไอก็ชนใครก็ชนอยู่ทุกคนชนหมดอะ
ลูกอูเดี๋ยวครับอยู่ตรงนี้นะกระโดดลงมา
ชอบใช่ไหม rooftop party
ยา
นี่ไงลุงอูอยู่ดีเลย
อะไรนัชชากลัวเหรอมา
พี่มีขึ้นไปลู
จับมือลุงอู่ไปจับมือลุงอู่ไป
หนูจ๊ะตรงถ่ายตรงนี้หน่อย
นัชชาไม่เคยขึ้นเหรอป๋า เฮ้ยนัชชาขึ้นได้ไม่ต้องกลัวลูก อ่ะให้ป๊อปจุง
มีกำลังเพลงหัวใจ
อ่ะให้ป๊อปจุงขึ้นมาเดี๋ยว
เร็วก็ป๊อปจู
โถเอ้ยนัชชา
ป้านี่ไง
เอ้า ทำไมอ่ะ
ไม่กล้าขึ้น ขึ้นมาแล้ว
ข้างบนนี้มัน
นี่แค่เตียงสองชั้นข้างล่างเขายังไม่กล้าขึ้นเลยจะกล้าขึ้นอันนี้ได้ไงคะ
เออ
ว้ายจะตกหรือเปล่าเฮ้ยลมแรงลมแรงเลย
ระวังนะ
เฮ้ย
หนูอยู่คนเดียวนะพี่ทิ้งหนูแล้วนะ เออเล่นเล่นก่อนรัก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 
เฮ้ยอย่ากระทืบนะเป็นน้ำ
โรงเรียนโรงเรียนเราจงไปโรงเรียนโรงเรียน
ไปหัวฟู
อยู่ไหม
ดีเลยลุงหมูเดี๋ยวเขาจะเอาปลาบาร์บีคิวมาปิ้งนะ
เกี่ยว โอ้ยนี่เป็นห้องว่ะ
กลับข้างล่างกันเถอะค่ะ
ห้องนอนแขก
นอนได้4 คน
เปิดไฟที่เปิดไฟนี่
เปิดไฟไม่ได้ลุงอู
ได้
อ๋อทำไมถึงมันมีแค่สองเตียงอ่ะ
สองเตียง
ก็นอนได้4 คนไง1 2 1 2
แล้วเจ้ากี่เตียงล่ะจ๊ะ
ถ้ามีคนมาเป็นแบบ8 คนเลยอ่ะ
อ้าวไม่ใช่ก็เพื่อนผู้ชายเขามีแค่2 คนเอง3 คนก็มีปาร์ตี้อาทิตย์แล้วก็อยู่แค่เนี้ยเพื่อนผู้ชาย
ไอเข้าไปได้ไหมเนี่ย
ได้
ขอดูที่อาบน้ำหน่อย
อันนี้ไม่ใช่
ที่อาบน้ำไม่มีครับที่อาบน้ำอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่ข้างนอก
มี
นี่ไงห้องน้ำแขกนู่น
ดูครับ
ต้องมาน้ำตรงนี้นี่
อาบดูได้เลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ อ้าวเข้าไปห้องน้ำแขก
เอาด้วย
เล็กมากไง
เล็กเล็กกว่าห้องน้ำครับอีก
เฮ้ยอย่าระวังอย่าถอยไปนะเล็กกว่าเลยนะ
เล็กกว่าห้องน้ำครับอีก
ห้องน้ำครับ
ก็เป็นห้องน้ำแขกอ่ะ นี่ใหญ่กว่าห้องน้ำโรงแรมบางที่เนาะ
ล็อกระวังนะเฉียว
เข้ามา
โรงแรมของเรานาอยู่โรงเรียนของเรานาอยู่คุณครูใจดี
อยากกระโดดชะมัดเลยอ่ะ
ไป
เฮ้ย
น้องอูเราทำสัญญากันแล้ว
กระโดดเลย
เราทำสัญญากันแล้วถ้าครับกระโดดลุงอูจะให้ครับ1,000 บาท
เฮ้ย
บ้าหรือเปล่า
เอามา1,000 บาทน้องอู
เฮ้ยตลกแล้วเอาไปดูห้องลุงอูดีกว่าไหม
ลุงอูห้องลุงอูอยู่
นี่คืออะไรลุงอู
เดี๋ยวไปปิดเดี๋ยวปิด
อูอยู่ไหนจ๊ะ
ลุงอูนี่คืออะไร
อันนี้เหรอห้องพี่สา
ล็อก
ห้องซักรีด
อ๋อ ร้อนชะมัดเลย
ห้องนอนลุงอูป่ะเทียบกับห้องนอนเด็กจิ๋วไหนสวยกัน
ห้องนอนครับ
เออ
สวัสดีนัทยมฉลาดรอวันที่เธอจะมา
โอ้นี่คือสามารถแอบดูลุงอู นอนก็ได้
เดี๋ยวมันจะมีม่านปิด
เออ เอ้าแคมุนแบนแต่เมื่อไหร่อะ
ไม่ได้เพิ่งมาเห็นลิฟต์อยู่ชั้น4เลยตามมาถูกฮะ
สะกดรอยตามจากลิฟต์
ใช่
ใช่หนูก็กลัวอะไรตามตรงนี้วันนั้นลงมาไม่เจอปลาแม่หนูก็เห็นว่าอยู่ชั้น5อ๋อมาทำสวนกันนี่
เนชชาบอกพี่ครับที่นี่ห้องอะไร
ครับลูก
ห้องอาบน้ำพี่กุชชี่
ห้องอาบน้ำสกุชชี่ห้องไหนสวยกว่ากันระหว่างห้องประกวางกับห้องพี่พิมพ์
อันนี้ ที่นี่ ห้องครับ
ห้องหนู
อ้าว
ห้องครับ ห้องครับสวยสุด
อีนะ สองคนนี้เหมาะจะเป็น คู่กันมากเลยอ่ะ
เอ้ยระวัง พี่จ๋าเห็นแล้วท้อแท้
ท้อแท้อะไรอ่ะ
มันชั้นเยอะตู้เยอะเขาบอกว่าทำเป็นวันยังไม่เสร็จ
<laughs>
ไม่ทันนี่ทำทั้งวันอย่างนี้ดิ
ค่อยๆทำไป
ไม่ได้ให้ทำทุกวันนะ มันมีแต่ฝุ่นลูกระวัง
โอ้ย
เออ
สวยไหมห้องเนี้ย
คันทั้งตัวแล้วฝุ่นก่อตัวขับไปแล้วครับขอไปก่อนแล้ว
ฝุ่นเกาะตัวฝุ่นเยอะจริงๆ
ขอไปแล้ว
ไปด้วย
ไม่หนูคันจมูกเป็นภูมิแพ้ปะลงพาครับทัวร์เท่านี้นะคะเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าก็จะพามาอีก
สะดุด
เฮ้ยสะดุดแล้วเจ็บใจเหรอ
โอ๊ย
ฮะ
ร้องไห้ทำไม
ไม่เป็นไร
มันจะ สะดุดเองเห็นกระตาอยู่ในกล้องเห็นไหม
เห็น
ไม่สะดุดเท้าหนูแต่ว่า
เออ
อ๋อ
ลุงอูครับเผื่อพอแล้วนะ
โอ๊ยเตะเท้าพี่ไม่ได้
โอ้น้องสิโอ้น้องโอ้น้อง
อ๋อขอโทษค่ะแล้วก็ขอโทษค่ะงงเอาลากันไปก่อนบ๊ายบาย
ตัวฝุ่นเกาะเต็มตัวเข้าไปแล้ว
ก็พาดูเท่านี้ถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะพามาดูอีกนะคะบ๊ายบาย
ห้องหมานะคะนี่ห้องหมา
กดได้ยังไง